นี่จ้ะพี่น้องจ้าทางยาง ยางไปแพ สุดผลได้ค่ะพี่น้องจ้า สุดค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะเดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะ อยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะสงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะอยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะท่องเที่ยวล่องตามแม่น้ำมูลค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อากาศเย็นเย็นเลยค่ะ น้ำไหลแรงมากนี่เดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะอยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะการผลละเนาะค่ะเพิ่นจังสิมาปรับปรุงรับเทศกาลสงกรานต์ใหม่จ้ะสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลไว้ให้รถแล่นเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ สะพานสี่เลน น้ำไหล สงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะการผลละเนาะค่ะเพิ่นจังสิมาปรับปรุงรับเทศกาลสงกรานต์ใหม่จ้ะกลางแม่น้ำมูลเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็จะบ่ค่อยปรับปรุงปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้ำขึ้นเพิ่นก็จะลื้อละค่ะ พุ่นละสงเนี่ยอยู่หาดนางเหงาค่ะหาดนางเหงา อำเภอกันทรารมเนาะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิง สงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ น้ำใสใสเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะแม่น้ำมูลกับน้ำบ่ทันหลายดอกค่ะบ่ทันหลายคือแม่น้ำโขงเนาะ อันนั้นก็จะเป็นแพไว้ให้นัก อ่านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นๆแดดลมร่มตกค่ะพี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแรงเนาะค่ะ สะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลไว้ให้รถแลนเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ สะพานสี่เลน น้ำไหลสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลไว้ให้รถแลนเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ สะพานสี่เลน น้ำไหล สงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ เนี่ยอยู่หาดนางเหงาค่ะหาดนางเหงา อำเภอกันทรารมย์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิง แพสุดท้ายอยู่กลางแม่น้ำมูลเนาะค่ะปูนค่ะจะเป็นมูลจ้ะมาเที่ยวมูลเนาะค่ะเนาะ หาดนางเหงาพี่น้องเคยเห็นบอกคะหาดนางเหงา มากินข้าวรับลมชิวๆซื่อๆนี่แหละค่ะสงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ท่องเที่ยวล่องตามแม่น้ำมูลค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อากาศเย็นเย็นเลยค่ะ น้ำไหลแรงมากนี่ค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นเย็นแดดลมร่มตกค่ะพี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแรงเนาะค่ะ อันนั้นจะเป็นสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะเป็นถนนซีเลนจ้ะ สะพานซีเลนค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะเป็นถนนซีเลนจ้ะ สะพานซีเลนค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ สะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลไว้ให้รถแลนเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ สะพานสี่เลน น้ำไหลแพสุดท้ายอยู่กลางแม่น้ำมูลเนาะค่ะปูนค่ะจะเป็นท่องเที่ยวล่องตามแม่น้ำมูลค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อากาศเย็นเย็นเลยค่ะ น้ำไหลแรงมากนี่ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะเดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะ อยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าทางยาง ยางไปแพ สุดผลเลยค่ะพี่น้องจ้า อ่ะสุด เนี่ยอยู่หาดนางเหงาค่ะหาดนางเหงา อำเภอกันทรารมย์เนาะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิง อ่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นเย็นแดดลมร่มตกค่ะพี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแรงเนาะค่ะ สงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ สงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นๆแดดลมร่มตกค่ะพี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแลงเนาะค่ะ นี่อยู่หาดนางเหงาค่ะหาดนางเหงา อำเภอกันทรารมย์เนาะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิง กลางแม่น้ำมูลเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็จะบ่ค่อยปรับปรุงปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้ำขึ้นเพิ่นก็จะลื้อละค่ะ พุ่นละสง นี่จ้ะพี่น้องจ้าทางยาง ยางไปแพ สุดพุ่นได้ค่ะพี่น้องจ้า สุด นี่จ้ะพี่น้องจ้าทางยาง ยางไปแพ สุดพุ่นได้ค่ะพี่น้องจ้า สุด น้ำใสใสได้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะแม่น้ำมูลกับน้ำบ่ทันหลายดอกค่ะ บ่ทันหลายคือแม่น้ำโขงเนาะ อันนั้นก็จะเป็นแพไว้ให้นักค่ะ อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะเดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะ อยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะสงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงที่แม่แดงนั่งเนาะอยู่สุดเลยค่ะสุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะอันนั้นจะเป็นสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะเป็นถนนซีเลนจ้ะ สะพานซีเลนค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ แพสุดท้ายอยู่กลางแม่น้ำมูลเนาะค่ะปูนค่ะจะเป็นแพสุดท้ายอยู่กลางแม่น้ำมูลเนาะค่ะปูนค่ะจะเป็น อากาศเย็นมากค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะอันนั้นจะเป็นสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะเป็นถนนซีเลนจ้ะ สะพานซีเลนค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ กลางแม่น้ำมูลเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็จะบ่ค่อยปรับปรุงปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้ำขึ้นเพิ่นก็จะลื้อละค่ะ พุ่นละสงสงกรานต์นี่บ่มีหม่องนั่งเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหม่องนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะเป็นถนนซีเลนจ้ะ สะพานซีเลนค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ อ่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นๆแดดลมร่มตกค่ะ พี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแรงเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าทางยาง ยางไปแพร่ สุดผลได้ค่ะ พี่น้องจ้า อ่ะสุดเดี๋ยวเดินไปตรงแพตรงสีไม่แดงนางเนาะอยู่สุดเลยค่ะ สุดเลยกลางแม่น้ำมูลเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ้ามาถึงแพละค่ะ สงกรานต์นี่บ่มีหมองนั่งเลยได้อค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะบ่มีหมองนั่งเลย เนี่ยแพหลายหลายค่ะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ อ่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นๆแดดลมร่มตกค่ะ พี่น้องจ้ากำลังสี่โมงแรงเนาะค่ะ การพุ่นละเนาะค่ะเพิ่นจังสิมาปรับปรุงรับเทศกาลสงกรานต์ใหม่จ้ะท่องเที่ยวล่องตามแม่น้ำมูลค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ